สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการสรส NEWS ขณะนี้ดิฉันอยู่ณห้องประชุม จอมพลป.พิบูลสงคราม ชั้น 5 กระทรวงแรงงาน วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมพิธีมอบรางวัล สถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี 2563 ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร Thailand Labour Management Excellence Award 2020 ไปรับชมกันค่ะ
วันที่ 28 กันยายน 2563 ณ ห้องประชุมจอมพลป.พิบูลสงคราม ชั้น 5 กระทรวงแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดพิธีมอบรางวัล สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี 2563 ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร Thailand Labour Management Excellence Award 2020 ซึ่งได้รับเกียรติจากนายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธี งานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และยกย่องเชิดชูเกียรติ สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานประกอบกิจการอื่นๆ นำไปใช้เป็นแบบอย่าง ในการพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ซึ่งกระทรวงแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้มอบรางวัลให้แก่สถานประกอบกิจการที่มีความมุ่งมั่น ให้มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม และมีการบริหารแรงงานอย่างเป็นมาตรฐานใน 3 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สำหรับในวันนี้ เป็นการมอบรางวัลให้แก่สถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานดีเด่น ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวน 194 รางวัล ทั้งนี้ ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย ผู้เข้ารับรางวัล ผู้แทนนายจ้างและลูกจ้าง ผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สวัสดีค่ะท่านอธิบดีนะคะ หนูขออนุญาตทราบถึงเกณฑ์ในการพิจารณามอบรางวัลนะคะว่าได้นำเรื่องมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อะค่ะ และการเลิกจ้างลูกจ้างมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาด้วยหรือไม่คะ
ครับ สำหรับการเกณฑ์การให้รางวัล Thailand Management Excellence Award เนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยเราจะนำผลนะครับจากปี 2562 มาซึ่งเกณฑ์ในการให้คะแนน ก็คือเกณฑ์ที่ทางคณะกรรมการเราเรียกว่าเป็นคณะกรรมการไตรภาคี ซึ่งประกอบไปด้วยในฝ่ายนายจ้างผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง แล้วก็ภาครัฐบาลนะครับเป็นคนให้ เกณฑ์การให้คะแนนซึ่งการที่มีการเลิกจ้างลูกจ้างจำนวนมากเนี่ยมันก็จะเป็นเกณฑ์หนึ่ง นะในปีที่แล้วที่เป็นเกณฑ์ในข้อกำหนดในการที่จะได้รับรางวัลสำหรับเรื่องของสถานการณ์โควิดว่าเราได้เอามาพิจารณาด้วยหรือไม่เนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ทางกรมเองได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาในการที่จะปรับปรุงแก้ไขข้อกำหนดนี้ในการที่จะใช้ในการประกวดในปี 2564 นะฮะซึ่ง เกณฑ์ที่ว่านี่นะครับจะเอา เรื่องสถานการณ์โควิดนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในข้อกำหนดซึ่ง
นายจ้างลูกจ้างอะค่ะจะได้รับประโยชน์อะไรจากการจัดงานในครั้งนี้บ้างอะคะ
ครับ ก็ผมขอแยกเป็น2ส่วนนะครับว่าประโยชน์ที่จะได้เนี่ยนะครับในส่วนของลูกจ้างเองเนี่ยเมื่อสถานประกอบกิจการได้รับรางวัลสถานประกอบการต้นแบบ แล้วเรื่องของ ด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยแล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงาน ด้านแรงงานสัมพันธ์ดีเด่นและสวัสดิการแล้วก็การทำรงรักษาเรื่องมาตรฐานแรงงานไทยเนี่ยนะครับในส่วนนี้เมื่อ สถานประกอบกิจการเนี่ยได้มาตรฐานทั้ง3ด้านเนี่ยถามว่ามาตรฐานทั้ง3ด้านเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตของคนงานเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสวัสดิการที่มีความเหมาะสมมีความระบบความสัมพันธ์แรงงานสัมพันธ์ในสถานประกอบการที่ดีแล้วก็มีความปลอดภัยในการทำงานนะครับในนี้ในส่วนของ นายจ้างหรือสถานประกอบกิจการเองเนี่ยประโยชน์ที่จะได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากก็อย่างเช่นการที่นายจ้างเนี่ยมีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีในสถานประกอบกิจการมันบ่งบอกถึงความร่วมมือกันระหว่างฝ่ายนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยทำให้ระบบความสัมพันธ์นะฮะในสถานประกอบกิจการเนี่ยมีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีทำให้กระบวนการผลิตนะฮะมีประสิทธิภาพนะฮะสินค้ามีคุณภาพแล้วก็เรื่องปัญหาข้อขัดแย้งทางด้านแรงงานสัมพันธ์ก็ไม่มีนะครับเช่นเดียวกับเรื่องของระบบของ ความปลอดภัยอาชีวอนามัยแล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานเมื่อลูกจ้างมีความปลอดภัยในการทำงานนะครับมันก็ทำให้เขามีความมั่นคงนะครับมีความมั่นคงในการทำงานมากยิ่งขึ้นไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปรารถนาอารักษ์สิริสุขนะคะ ผู้จัดการแผนกบริหารทุนมนุษย์นะคะ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ ได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นด้านสวัสดิการและแรงงานสัมพันธ์ 10 ปีติดต่อกันนะคะ ถ้าถามถึงความรู้สึกนะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเรา ทำมาจนถึงได้ 10 ปีต่อเนื่องเนี่ยติดต่อกัน มันยากมากนะคะสำหรับความเพียรพยายามของบริษัทต่างๆ
ครับผมฉันทวุฒิชินเชษฐ์นะครับจากบริษัท Cosmo Industry นะครับมารับรางวัลมาตรฐานแรงงานไทยนะครับซึ่งความรู้สึกนี้ที่ได้รับนะครับก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับเพราะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลถือว่าเป็นรางวัลระดับสากลที่จริงๆในแง่ของมาตรฐานแรงงานไทยเนี่ยได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
ก็ผมนะครับอิสรัตน์ วิวังพลนะครับจากส่วนปฏิบัติการระบบท่อเขต 6 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้เราก็ได้รับรางวัล สถานประกอบการกิจการต้นแบบด้านความปลอดภัยนะครับดีเด่นด้านความปลอดภัยนะครับเป็นปีที่ 10นะครับก็รู้สึก ยินดีนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่สิ่งที่เราทำมาในตลอดระยะเวลา 40 ปีขององค์กรนะครับ
ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ด้านแรงงานได้ที่ช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ